การใช้ไฟฟ้าในประเทศไทยมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้นในทุกปี สอดคล้องกับสถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศที่เติบโตขึ้น ในการผลิตไฟฟ้าของประเทศ ประเทศไทยพึ่งพาก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงมากถึง 70% รองลงมาคือถ่านหินที่มีสัดส่วนประมาณ 20% โดยต้นทุนในการผลิตไฟฟ้าส่วนใหญ่คือค่าเชื้อเพลิง ซึ่งในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าก๊าซธรรมชาติกำลังจะหมดไป การนำเข้าก๊าซธรรมชาติจากต่างประเทศจะทำให้มีต้นทุนค่าเชื้อเพลิงที่สูง ซึ่งส่งผลโดยตรงกับค่าไฟฟ้าที่ประชาชนจะต้องจ่ายสูงขึ้นไปด้วย รวมถึงความเสี่ยงจากการพึ่งพาเชื้อเพลิงใดเชื้อเพลิงหนึ่งมากเกินไป จะส่งผลต่อความมั่นคงของระบบไฟฟ้า ในส่วนของภาคใต้นั้น มีการใช้ไฟฟ้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 2,700 เมกะวัตต์ มีโรงไฟฟ้าในพื้นที่ที่มีกำลังการผลิตประมาณ 3,000 เมกะวัตต์ โดยไฟฟ้าส่วนหนึ่งถูกส่งมาจากภาคกลางและซื้อเพิ่มจากประเทศมาเลเซีย เพื่อให้มีความมั่นคงในระบบและรองรับความต้องการการใช้ไฟฟ้าได้อย่างเพียงพอ แต่ในอนาคตภาคใต้มีความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นทุกปี ทั้งในภาคครัวเรือนและอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยเฉลี่ยแล้วมีความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นประมาณ5% ต่อปี การสร้างโรงไฟฟ้าหลักในพื้นที่จึงมีความจำเป็น กระทรวงพลังงานได้มอบหมายให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ศึกษาถึงความเหมาะสมของโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าแห่งใหม่ในภาคใต้ โดยคำนึงถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนในภาพรวมเป็นสำคัญ การสร้างโรงไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้ได้พิจารณาถึงความเหมาะสมตั้งแต่ในด้านของเชื้อเพลิงที่เลือกใช้เชื้อเพลิงถ่านหิน เนื่องจากมีปริมาณสำรองทั่วโลกสูง ราคาถูกช่วยกระจายความเสี่ยงจากการพึ่งพาเชื้อเพลิงอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไป และยังช่วยให้ราคาค่าไฟอยู่ในระดับที่เหมาะสม นอกจากนี้ยังได้พิจารณาถึงพื้นที่ที่เหมาะสมในการก่อสร้างโรงไฟฟ้า ซึ่งกระบี่และเทพามีพื้นที่ที่ติดกับทะเลทำให้การขนส่งเชื้อเพลิงถ่านหินเป็นไปได้โดยสะดวก อีกทั้งโรงไฟฟ้ากระบี่ยังสามารถสร้างในบริเวณพื้นที่โรงไฟฟ้าเดิมช่วยลดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างได้ ส่วนโรงไฟฟ้าเทพานั้นยังสามารถใช้น้ำทะเลในกระบวนการหล่อเย็นได้อีกด้วย สำหรับการขนส่งถ่านหินใช้การขนส่งโดยเรือบรรทุกระบบปิดและสายพานลำเลียงระบบปิดป้องกันการตกหล่นและฟุ้งกระจายของถ่านหินเลือกใช้เส้นทางเดินเรือและแนวสายพานลำเลียงที่ไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมระบบนิเวศและวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดกระบี่และเทพาของกฟผ.ได้เลือกใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยแบบ Ultra Super Critical ซึ่งช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงได้ถึง20%เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีแบบเดิม มีเทคโนโลยีกำจัดของเสียและควบคุมคุณภาพอากาศทำให้มีคุณภาพอากาศที่ดีกว่าค่ามาตรฐานที่ถูกกำหนดโดยองค์การอนามัยโลกจึงมั่นใจได้ว่าทุกกระบวนการผลิตไฟฟ้าและการควบคุมคุณภาพจะทำให้โรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดทั้งสองแห่งนี้สะอาดปลอดภัยและเป็นมิตรกับชุมชน และถึงแม้ว่าทั่วโลกจะกำลังตื่นตัวกับพลังงานหมุนเวียนแต่โรงไฟฟ้าถ่านหินก็ยังได้รับการยอมรับในระดับสากลเนื่องจากมีเสถียรภาพในการผลิตไฟฟ้ามีโรงไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิงมากถึง 40% ทั่วโลก และประเทศผู้นำของโลกก็ยังมีการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเป็นโรงไฟฟ้าหลักของประเทศโดยใช้เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นใหม่อยู่เสมอ โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินเทคโนโลยีสะอาดกระบี่และเทพานั้นจะช่วยตอบโจทย์ความต้องการการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มสูงขึ้นของภาคใต้สร้างความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้ากระจายความเสี่ยงการใช้เชื้อเพลิงในระยะยาวไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและที่สำคัญยังเป็นส่วนที่ช่วยให้ค่าไฟฟ้าของประเทศไทยอยู่ในระดับที่มีศักยภาพแข่งขันทางเศรษฐกิจได้